ซึ่งที่อ่างเก็บน้ำแม่ทานค่ะอำเภอสบปราบจังหวัดลำปางได้มีการจัดแข่งขันล่าปลาชะโดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งนักล่าปลาชะโดที่ร่วมแข่งขันหากจับได้ปลาชนิดอื่นก็ต้องปล่อยคืนธรรมชาติใครฝ่าฝืนปรับหนึ่งร้อยเท่าของมูลค่าปลาที่จับได้ค่ะ ชาวอำเภอสบปราบจังหวัดลำปางรวมไปถึงนักล่าปลาชะโดจากต่างถิ่นค่ะได้เข้ามาร่วมแข่งขันจับปลาชะโดที่บริเวณอ่างเก็บน้ำแม่ทานที่ตั้งอยู่ที่บ้านแม่กัวตำบลแม่กัวอำเภอสบปราบจังหวัดลำปางซึ่งจะจัดขึ้นปีละครั้งในเดือนสิงหาคมเพื่อลดจำนวนประชากรของปลาชะโดนะคะเนื่องจากว่าปลาชะโดเนี่ยมีนิสัยที่ดุร้ายในฤดูผสมพันธุ์ปลาตัวผู้จะดูแลไข่และดุร้ายมากจะไปกัดและทำร้ายปลาทุกชนิดที่เข้ามาใกล้หลังก็ทำให้ระบบนิเวศได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างการล่าปลาชะโดครั้งนี้ค่ะมีค่าสมัครหนึ่งร้อยบาทแบ่งเป็นสามประเภทก็คือประเภทน้ำหนักรวมมากที่สุดประเภทขนาดใหญ่ที่สุดและประเภทจำนวนตัวปลาที่จับได้มากที่สุดสำหรับผู้ที่ชนะเลิศนะคะก็จะได้รับรางวัลจากท่านนายอำเภอนายวิสิทธิ์ผู้สุวรรณพร้อมทั้งยังได้นำปลาชะโดที่ล่าเนี่ยไปประกอบอาหารได้อีกด้วยค่ะ
ไปดูเรื่องของกติกาในการล่าชะโดในครั้งนี้นะครับ กติกาที่ว่าครับเป็นการแข่งขันเพื่อล่าชะโดเท่านั้น หากได้ปลาชนิดอื่นให้ปล่อยคืนธรรมชาติทันที หากใครฝ่าฝืนนะครับปรับ หนึ่งร้อย เท่าของมูลค่าปลา และความเสียหายทั้งหมดตามระเบียบกรมประมงในฤดูน้ำแดง ทางนี้นะครับเพื่อร่วมอนุรักษ์ปลาชนิดอื่นๆ ให้ขยายพันธุ์เป็นแหล่งอาหารของชาวบ้านต่อไปครับ
ค่ะก็ได้หลายตัวอยู่นะคะจากที่เห็นในภาพ
ก็สนุกสนานคนคนที่ชอบตกปลาเขาก็จะแบบ ได้สัมได้อินกับบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยด้ว่ยนะครับ
ใช
และยิ่งบรรยากาศตอนนี้กำลังดีทีเดียวละ
ใช่ค่ะ